ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรานั่นเองนะผมสำหรับใครนะผมที่อยากจะมีผู้ติดตามเยอะๆนะผมก็เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปให้นะครับสำหรับใครนะครับที่ดูผ่านคลิป short คลิปเดียวนะครับก็สามารถสแกน QR Code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับสมัครสมาชิกเพียงแค่กรอกชื่ออีเมลแล้วก็รหัสผ่าน2ครั้งนะครับอย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถลงทะเบียนด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับพอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะครับเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผม นี่ครับผมในส่วนของบริการมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับก่อนสั่งซื้อนะครับผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรานั่นเองนะครับผม กด Copy ลิงก์มาเลย กดวางเลยนะครับในส่วนจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มผู้ติดตามของเราไปนั่นเองนะครับผมเอาสัก100คนละกันนะครับ ค่าใช้จ่ายเพียงแค่3บาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดส่งไปได้เลย ก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับสถานะก็ขึ้นนะครับผมว่ากำลังดำเนินการนะครับส่วนนี้ก็จะเป็น บริการที่เราเพิ่งใช้ไปนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์โพสต์ Facebook ของเรานั่นเองนะครับผม ขออภัยครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์โปรไฟล์ Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมส่วนนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายของเรานะครับผม3บาทนะครับตรงนี้เป็นปริมาณที่เราเพิ่มยอดผู้ติดตามไปนั่นเองนะครับผม100คนนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะครับเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR Code นะครับผมแล้วก็มี True Money Wallet นะครับสำหรับใครนะครับผมที่เติมเงินผ่าน QR Code นะครับผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง 5% เลยนะครับผมเพียงแค่เติมเงิน500 บาทเท่านั้นเองนะครับผม True Money Wallet ก็มีเหมือนกันนะครับผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง 2% เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน 1,000 บาทนะครับผมถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะครับติดปัญหาต่างๆนะครับเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับเพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลยครับหรือว่าแจ้งไลน์ตรงขวามือด้านบนนี้ได้ครับผมก็จะขึ้นสแกน QR Code มาแบบนี้นะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนของเมนูบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับนี่ครับมีให้เลือกเรทและราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะครับผมจะเป็นรายละเอียดของเรทราคาต่างๆนานานะครับผมนี่ครับเข้ามาดูกันได้เลย สำหรับใครนะครับผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่เจอนะครับ ให้มาเลื่อนตรงด้านบนสุดเลยนะครับ ตรงซ้ายมือนะครับผมหมวดหมู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับผม TikTok นะครับInstagram นะครับ YouTube Telegram Twitter นะครับมีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ นี่ครับ Facebook ของเราก็จะมีเพิ่มยอดไลค์นะครับผมเพิ่มยอดไลค์บวกอีโมจินะครับผมเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะครับผมเพิ่มยอดแชร์เพิ่มคอมเมนต์นะครับเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์นะครับผมหรือว่าจะมีเพิ่มคนดูและสตรีมสดก็มีนะครับผมในส่วนของเมนูบริการเข้ามาดูกันได้เลยนะครับ สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ที่ดีแบบนี้ให้เพื่อนนะผมเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับทางเว็บไซต์เขาจะให้อัตราค่าคอมมิชชั่น 15%เลยนะครับผมเพียงแค่กด Copy link ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนๆนะครับถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าโปรไฟล์Facebook ของเราเลยนะครับผมว่าผู้ติดตามของเราขึ้นหรือยังนะครับตอนนี้มี 197 คนนะครับผมซูมให้ดูเลยนะครับผมขอกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ นี่นะผมผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมขึ้นมาเป็น 297 คนแล้วนะครับถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะครับผมใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ